นี่นะครับห่านขึ้นแล้วนี่
เอามันแน่ใจเด้อสร้าง
<laughs>
แต่มันน้อยปุกลงมานี่พากันแล่นหนี้บ่ทันนะ
เอาหางขึ้นไปมันเด้ออย่าเอาแต่หัวขึ้นไปเด้อ
เออ
แม่เก็บอันนั้นแม่นั่นนี่หักนี่
บั้งไฟล้านครับ
สีนะมาห้องหัวนะเอาปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยหักนี่แม่ซึ่งสีแม่ลายๆมา
ไปลำหาง
เออแม่ลำหัง
เออตัวลำหาง
หักไปหลายเลย
ไปห้องหัว
สร้าง
เพิ่งหันไปหันไป
มันสู้ใส่กันนะ
เออเพราะเรา หักอีกสุดหนึ่งเหมือนผมมาห้อง
ห้องหาง อันนี้ห้องหัวครับสร้างโฟ
ห้องไหนสไตล์พูด อันโตจากการเป็นมือกีตาร์
หลายอย่างหลายแนว
เป็นสาวไป
โควิดแดกครับ
เสียกอยู่ไสล่ะ
โอ้เดี๋ยวมาน้ำหมดเสือก
แต่กู
เอาแม่อยู่หน้ารถ
เดี๋ยวบ่ต้องเสียกก็ได้หรอกเอาอันนี้ก็ได้เหี้ยนี่
เออเคลียร์มันเลย
มันแน่ใจเด้อสร้างเอ้ย
เคลียร์มัน
โอ้ยมาทานแต่ว่า
หมาเกี้ยว
เขาอีฟ้าลิบครับผาเบิ้ง
เขาอยู่นี่อยู่
<laughs> จวดจัด
กล้องกล้องก็เป็นกันเนาะกล้อง ก็แต่แทบแตกต่าง
ทางพวกโอ้บรรยากาศร่มเย็นดีมากเลยครับ ประมาณตั้งหกโมงแรงบ่นี่ซ้ำนี่ห้าโมงหกโมงบ่
ตอนนี้เวลา
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งบ่
อืมสิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีประมาณนี้
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยพอเรียกเรามีดมา อันนี้มันเซลเลยเนาะ อันนี้มันกินกินหมดเนาะ
เราไป ถ่ายรับชมนะครับพี่น้อง สิขึ้นหรือบ่ขึ้นครับ